สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัฐศาสตร์ศิลป์ที่ครับพี่น้องครับ พาเป็นใส่ไฟสิ่งพี่น้องครับ อู้ยยังง่ายมากพี่
ไปโหลดแมงดาแล้ว
อู้ คู่ตัวไหนกะ
เจ็ดพัน
อู้โปรเจคเตอร์
ห้าพันเก้านี่งาม
บ่มีงานมีงานกว่านี้บ่
ทางเดียวได้ห้าพันเก้า
ตัวใหม่ ไหนน็อตมันอยู่ไหนหรอไฟ
โอ้โห
น็อตเลย
น็อตมันนี่ดิ
ไฟไฟลีกะนี่เนาะ เนาะ แจ้งวะ
เป็น daylight
เออ
ยังไม่รู้เลยว่าแจ้งไหม้
อู สุดยอดเลยพี่
เนี่ย daylight นี่แม่ถอดมาแม่
ว่าแต่เอาคือเก่าเด้
อืม
เบิ่งตัวเก่าพี่น้องครับมัน มันพังนะครับมันแตกหัวข้างในมันแตกมันล็อกแรกล็อกแรกนะ
นี่นะบทถอดให้กันเว้ย
แบบรอเลย เจ็ดพันกว่าบาท
บ่เข้าบ่เข้าแต่คนครับดบ
เพราะเขาก็หน้าตาเลย โอ
เจ้านายเจ้านายบอกว่า
้
ถ้าเปลี่ยนไฟ ทางเลยหกเจ็ดพันเปลี่ยนคนครับง่ายกว่า
เดี๋ยวเขาพยายามมาบอกพาเมียเข้าเลย
อ่ะ
อุ้ยแบบง่ามอ่ะ
มีตัวหนึ่งตัวห้าพันเก้าอ่ะ
เนาะ คือมัน มันมันเปลี่ยนหน้าตามันเปลี่ยนไปเรื่อยๆใช่เนี่ย
เปลี่ยนแล้ว
เนาะ
อืม ก็เหมือนใส่รถบัคคิตตี้เห็นไหม
อ่ามันเปลี่ยนไปเลยเป็น
เออนั่น อ่าสไตล์
แล้วตัวนั้นก็เป็นแบบดุดันไปเลยนะจากไอ้นี่
ใช่
คู่ละเจ็ดพันกว่าบาท เนี่ย
ใจผมอยากได้หมื่นอ่ะ
ไอ้ตัวห้าพันนะข้างละห้าพันวะ
หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยอ่ะ
มันเป็นยังไงแต่เนี่ย
เป็นตัวใหม่เลย สวย
ไล่อันนี้เลยเนาะโอ้
อืมสวยแล้วเป็น ตัวนี้จะเป็นลาย
อ่า
เป็นลายด้าน
ลูกพี่ลูกพี่ก็ใส่ของที่แล้วลูกพี่ เจ้าก็ใส่อหยังแบบนี้วะ
ไม่ได้ถามเกี่ยวเรื่องงาน
อือ หน้าเปลี่ยนเลยเปลี่ยนไฟ โปรเจคเตอร์เฮ้ย โอ้ว่าแต่ใส่ ธรรมดาเลยเปีย
ไอ้น็อตตัวนี้เรา เอาเลยเนาะ โอ้ผมไปล่างก่อนวะ ล่างวะต้องล่างอยู่ข้างใน ก๊อปรูปตัวอย่างมาให้เขาดูมีแต่สามพันกว่า
เมื่อวานมันบ่เนี่ยไปเมื่อวานบ่เนี่ย ฮะ
ไปเมื่อวาน น็อตอยู่ข้างหน้า โอ้ยยาก
รอเลยนะ ตัวตัวเก่าเดี๋ยวเก็บไปให้เขาบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองเดี๋ยวให้พวกนั้นลองส่อมดู มันจะซ่อมได้ไหม
นี่มันต้องถอดถอดใส่ที่เขาเล่นมา
อันนี้ไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยว
ใส่ได้อยู่บ่ ใส่ตัวเก่าบ่
ตัวเก่า
นี่แหละเนี่ยเนี่ยที่มันจะน่าเกลียดอ่ะ เพราะว่าอันนี้ไฟใหม่แต่ตัวนี้ไม่ได้ซื้อมาใหม่
แม่นหรือ ล่างๆมันขาวๆเนี่ย
ไม่งามกว่านี้อีก มองเลย
เก้าร้อยห้าสิบ
ข้างหนึงอ่ะ
แต่อันนี้มาดาวเจ๋วเลยอ่ะ
ลูกพี่พ่ออนุมัติ เอาเอาแค่นี้ไปก่อน
ว่าถ้า ถ้าเป็นรถเจวันได้
<laughs>
ทำนี่ก็จุก
เอาสำนีก็จบอยู่ ของใหม่เหรอพี่
ดูเน็กมานะ ไหนๆเปลี่ยนแล้วก็เอาให้มันดีกว่าเก่าแหน่แม่นบ่ บ่แม่นว่าไปเปลี่ยนแบบเดิมเนาะ
นี่นะครับพี่น้องครับ <coughs> จัดไฟใหม่แจ่มเลยเนี่ยอู้ขาวจั๊วะเลยนะ
เปิด
จากจากปกติ ออกเหลืองๆสมๆ
เมื่อวานวันนี้บ่ได้เปิดฮอตเล่นฮอตน้ำเล่นเลยไป
<laughs> เออ ขาวใสเลยนะเนี่ย
เอากระดูกงูนี่คือบ่มีร่อง ฮะ
มันสูบมาเลยนะวะ
แม่นมันบ่ได้ตัดเพราะว่านี่ได้เพราะมันตอนน่ะ
มันใคร
มันสูบมานะครับเอาปลักใส่ได้เลยวะ
หน่อยมา
ไฟเลี้ยวออกเหลืองๆแหน่จักหน่อย มันมันเป็น <laughs> เรื่องสีสัน
มีแรงสุดเป็นแนว
เมื่อคืนเบิดสี่ก้มมาลูกพี่ก้มซื่อๆแตกก้มหนึ่ง
ที่พุ่นหรือ ไปเฮ็ดลม
<laughs>
เสียวมา
เออ
ขี่รถไปตลาดเมื่อวานเนี่ยโอ้บ่สมกับตัวคนเลย
ไปสองคนน่ะ
เอออ้วนอ่ะ
ไส
ขี่มาขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปตลาดวันน่ะ โอ้ทำแบบสำนึกม่วนไปยังอยู่ว่ะปัดปัดโอ้หล่มตะเนาะมา
อ้วนน่ะ เพิ่นพากันนั่งกินหมูกระทะกันเด้เบิดหลายบาทเลย
จะอยู่จนเลิกกูติ
แต่
เจ้า
อยู่จนหนีเมื่อนะ มันก็เราเราบ่เบิดเด้
ยังไงอ่ะ
นั่นเด้ แต่ยังว่าหนีเมื่อก่อนนะ
ไม่ได้เมียนเลยกัน
แม่นนะ เมานี่เมา เว้าบ่รู้เรื่องแล้ว <laughs>
ไอ้ปักนี่มันสุดเขาขานี่เล่นบ่
อืม
แต่แต่กินบ่หลายนะ กินบ่หลายนะเมาแล้วนี่
เมียนะ
เมื่อย โอ้ยเมื่อย
บ่หลายหรอกแต่ว่ากินหลา
มันเข้มบ่
อืม
เข้มแล้วเราใส่อันนี้เด้เราใส่ไอ้หยัง โซดาเด้พวกผมกินเพียวนะ
กินเพียวน่ะมันจังค่อยแซ่บ
มันหอม <laughs>
กินไอ้นั่นมัน
แต่ ถามว่ากินได้หลายบ่มันก็บ่ได้หลายดอกแต่ว่ามันหอมมันอันนี้กว่ากันนะ
เออบ่ได้หลายดอก แม่นมันมีกลิ่นของมันเนาะ
เออแล้วเราก็เลยแบบบ่ค่อยอยาก
นี่ไปบ้านบอกเคยผสมโซดาที่เรากินบ่ไอ้นี่
ก็กินก็รู้อยู่ดอกว่าเมาบ่เมาเนาะ เจ้าสิกินจน ย่างไปบ่ได้เลยหรือ
อืม
กินแล้วกัน แต่ใส่เพียวๆหอม ห่วยๆ
ไปพาเมียไปกินข้าวแดงว่ะ
ถอนน่ะ ถอนนู่นน่ะ
นี่ข้างบนนี่ข้างล่าง
อ๋อยังหลายอยู่เลย เฮ้ย โอ้ย ต่างกันหลายแต่ว่า
โอ้ย
โอเค
บ่คัดจังหน่อยหรือวะคือน่าเกลียดแต่ว่า
หันหันมาเบิ่งด้วยข้างหน้านะ
ไอ้หัวมันยังไม่ต้อง ใจเต้นเลย
เออสีดำสีขาวนะเออ
กับเด็กตัวเด้อ
เอาด้วย โอ้ยคือเรือ
เอ้า
เวลาถ่ายรูปจะไม่ได้เอากระดาษแปะนี่ไปก่อน เอ้า อันนี้มันขันไงเนี่ย
อันนี้มันขาดลงขาดลงไปเลยเนี่ย
เอาแกมาไหม
เนี่ย
เดี๋ยวสิ โอ้นี่จะไม่ได้พันเขียวหรือ ไม่แต่ว่าโอ้ตาย
คันเข้าไปเลยตีอีก หมุนตาม ตัวคันเข้าไปเลย เสียบเสียบข้างล่างแล้วก็คัน
งามนี่เลยนะ หา เจ็ดพัน
นั่นเลย
พันเท่าไหร่วะ
เจียมเลย ไฟขาวจั๊วะเนี่ยนะ
คันเข้าเลยไปเลยดูกัน
คือขึ้นเฮือนได้ปะ
ขึ้นได้นอนนี่
ได้บ่เห็น
นี่นี่
ไปแล้ว
ฮะ
มันขึ้นไปแล้ว
โอ้ขึ้นได้มื้อเช้าจังซี่บ่
ขึ้นหรือขี่นอนนี่เลย
โอ้นอนนี่บ่เมื่อคืน
ตาก็มัน
ถ่ายให้หวานดูกันนะโอ้ดูไม่ได้เลยหวาน
พ่ออยากกินรถอ้อ อ้ออยากกินรถอ้ออ่ะ
ขึ้นมาทำไมนู่น
คำที่ใหญ่
ไหนอ่ะกินยัง กินเตี๋ยวยัง โอ้ตายขี้ให้แต่ว่า
สุดยอด เนี่ย
สมงูทำทาน
เอ้ย
โอ้รับบ่ได้เลยว่ะ
เขาก็สิว่าเนาะเขาก็สิว่าโอ้มันเปลี่ยนไฟมันก็เปลี่ยนอีหลีอีหลอเนาะมันเปลี่ยนแต่ไฟ <laughs> เปลี่ยนแต่ไฟหนา
ครับมัน โอ้แต่อันนั้นเหลี่ยมกวนถึงอีก อันใต้น่ะ
ว่า
มันมันเป็นแบบไหนไหม
เออ
เห็นเบิดแผงด้วยน่ะ ตัวไฟน่ะ เป็นในน้อยๆน่ะ
อืม
แห้งเดี๋ยวรถไฟเดี๋ยวนะ
เอาได้การได้การ นี่แหละ
เดี๋ยวกันนะ
แล้วนี่อิหยังล่ะไฟอิหยังเนี่ย บ่มีบ่ไฟพวกนี้
นี่สปอร์ตไลท์ดิ
โอ้
ตัดหมอก ตัดหมอก
โอ้